หัวหน้ากองบังคับการสกัดกั้นที่สามครับ ผมหน้า ไม่ ยกอกปึ๊บ มือลง ขอบคุณมากขอบคุณมาก พวกนี้ก็สงสัยเพราะว่าอย่างน้อยๆยี่ห้อกับสีรถมันตามข่าว เนี่ยมาแบบนี้
แล้วมันจัดเรียงยังไงพี่เวลาใส่นะก็ลำบากกันนะ
ยกแม็กไลเนอร์ตัวนี้ออกไปเนี่ยมันก็จะเป็นช่องแบบนี้เพราะว่าข้างใต้จะเป็นที่ว่าง ใช่เหมือนกันเลยลักษณะการแพ็คของมานี่เหมือนกัน ก็ได้ทั้ง
บกสกัดกั้นที่สามบริษัทสามห้ากับบกควบคุมป่ามีครับกับเจ้าตากครับ แต่กำลัง ด่าน ออกเวลาประมาณ สี่สามหกครับไปซุ่มอยู่บริเวณ
นี่นะครับไม่ใช่แป้งนะฮะ ก่อนนอน ตอนรีดเสร็จตรงนี้แล้วก็เอามาผสมน้ำยาก็จะเปลี่ยนสีตามนี้ หนึ่งร้อยกิโลแล้วก็ ของกลางอีกอันก็คือตัว รถที่ขนมา ได้รถ รถสองคัน รถยนต์ที่ขนมาเราก็สามารถตรวจยึดได้ สองคันแล้วก็ผู้ต้องหาสองคนตอนนี้ตัว รถเราอยู่รอด เดี๋ยวถ้าพี่ๆอยากได้ภาพรถของตัวของกลางก็เดี๋ยวไปถ่ายเพิ่มกันข้างนอกนิดนึงเพราะว่าฝนมันตกเลยเอาภาพ